ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมนะเจอแล้วครับอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ที่มีชื่อว่า One Piece Hardcore Mode ครับผมวันนี้ครับกลับมาพบกับผมครับแล้วก็คุณฟิลเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อยู่ไหนจ๊ะคุณฟิลเอ๋ย อะไรวะ อะไรเนี่ยเอะอะมา ยิงอะไรใส่เนี่ยยิงน้ำแข็งอะนายเป็นคนขายน้ำแข็งอะ
ใช่
แล้วทำไมนายเงียบเอาพูดแล้วเนี่ย
แต่เอาน้ำแข็งใส่ไหม
ฮะขอน้ำแข็งใส่สักก้อนหน่อยจ้าเอาก้อนเท่านู้นเลยโอ้เดี๋ยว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  ตีเข้าด้วยเราเป็นสายโซออนนี่หว่าโถ่เอ้ย
เอ๊ะ อ๋อโซออน
เราสัญญาไว้นะครับว่าเราจะทำอะไรคุณฟิล ทำอะไรวะ
สร้างอะไรสักอย่าง
เราจะสร้างเรือใช่ไหมเดี๋ยว แต่ก่อนอื่นฮะเราต้องเราจะอุ้ย เราจะยึดเรือเข้ามาไหมเอาชิบหายมันมาแล้วอู้เจ็บ
<laughs>
เฮ้ย
อ้าว
เราจะเอาไงฮะยึดเรือเข้ามาแล้วก็เรามาแต่งเติมหรือว่าจะสร้างเรือของเราเองเอาไงดีวะ
สร้างเลย
สร้างเลยนะ อย่างแรกเลยครับเราต้องไปหาไม้มาก่อน แต่
นั่นแหละป่าเขาอะ
ปลาขาวอ่ะได้ผมไปเอาไอ้นี่แป๊บหนึ่งเอาขวานก่อนไม่ได้คราฟขวานมาเลยฮะเดี๋ยวไปคราฟขวานเพชรดีกว่า เพชร
เอ๊ะเจอคน
เอา iron ก็พอแล้วเนาะ iron นะฮะ โอเคมีไม้ป่ะฟิล อ้าว
ไม่มีเลย
<laughs> อะไรวะ
โอ้เจอนินจา
แค่ไม้สักติดหนึ่งเรายังไม่มีเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวคุณฟิลคุณอยู่ไหน
ไม่มีแม้แต่อันเดียว
โถ่เว้ยนู่นไง นู่นเป็นนินจาเหรอมันมีอะไร trade แล้วบ้างฮะ มีอะไรปะดูก่อน
มีพวกอุปกรณ์นินจา
อุปกรณ์นินจาด้วย มีดาวกระจายด้วยแล้วก็อะไรไม่รู้ ไม่มียาด้วยไม่รู้ยาอะไรเดี๋ยว
เจอกระดูกเจอกระดูก
<laughs> มันคืออะไรเนี่ยโอ้แลกมาอุ้ยเจ็บเดี๋ยวมันคือยาแดงๆนี่คือยาอะไรเอ่ยฟิลกินสักหน่อยปะอุ้ย
เอ้ย ปลาแล้วเป็นไฟนะ
อะไรเหรอ
มันจะไฟลุกถ้าปลาใส่คน
ไหน <laughs> ลืมไปฟิ
เดี๋ยวอันนี้โลเกีย
ลมันใส่โลเกียด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวปลาใส่ไอตัวนี้ดีกว่าโอ้โห
ลิงลิง
ว่าไงจ๊ะลิงจักจักโอ้โห <laughs> เอ้ยไฟไหม้นี่น้องนี่ไงนี่ไงเอ้ยไงเอา โถโอเคครับตอนนี้ ธุรกิจไม่บักแล้วเยี่ยมมากเลยตอนนี้ก็1,400แล้วนะฮะเราต้องรีบหน่อยนะจ๊ะเข้าใจไหม เดี๋ยว
1011เอง
เอาไม้นี่ป่ะฟิลอุ้ยหลบไอ้หนู
กอบลินโผล่ขึ้นมาโดดขึ้นมาเฉยเลย
หลบ อุ้ยเอานี่ก่อนโอเค เดี๋ยวเราตัดไปสักอันนะครับแล้วก็ไป
ตัดเลยตัดเลย
craft ก่อนเนาะเดี๋ยว craft อุ้ยเดี๋ยว
เหมือนเห็นขวานเพชรอยู่นะ
ฮะเนี่ย
เห็นขวานเพชรอยู่ในกล่องนะ
เอาชิบหาย <laughs> ไม่ได้มองเอ้ยไม่เป็นไรเอามาแล้วจะ craft ใหม่อยู่ดีแหละ โทโอเคฮะเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับแล้วก็รอคุณฟิลไปตะลุยอะไรเนี่ยผมให้คุณมาตัดไม้ไม่ได้ไปหาตีนเดี๋ยว
อ้าว
คุณไปทะเลาะใครเข้ามาเนี่ยโหพักพวกมาเต็มเลย
มันเกิดเต็มเลย
เดี๋ยว
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
อ๋อใช่ใช่เราต้องเก็บเหรียญนะฮะแล้วเราไปแลกพวกกล่องก็ได้เนาะใช่ปะ
ใช่
มาเดี๋ยวครับก่อนเออเฮ้อนี่ให้ครับเผื่อปะ อ่ะ
ฮะครับอะไรอ่ะ
ครับขวานครับขวาน
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอามาแล้วเหรอโอเคครับเดี๋ยวครับ
ขวานเหล็ก
เยี่ยมเหล็กเหมือนกันเลย คุณฟิลจะเอาเรือสีไหนดีอ่ะเดี๋ยวเราจะสร้างเรือเป็น
สีรุ้ง
สี <laughs> เราจะไปหาขนมาจากไหนหมด ขนแกะเนี่ย
ไม่มี
เราต้อง
ไม่มีผลกัดโอ้โหเพิ่งได้ achievement ตัดไม้
<laughs> ตั้งนานแล้วโอ้ยคุณมาเพิ่งมานี่หว่าใช่ไหมนี่ไง ตรงนี้ครับ
เอ๊ะต้นไม้ขาวสูง
อือฮึมีด้วยเหรอ อู้
เนี่ย
ผมบินได้อะลืมไปอะเดี๋ยวผมตัดไม้ดำไปเผื่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุณฟิวก็ตัดไปนะครับ
ไม้ดำเอาไปทำอะไร
ไงดีอะ
กูตกใจ <laughs> โจรสลัดเลยเดินมา
ไหนวะ
<laughs> มาอยู่ข้างๆเลยเดินกระโดดขึ้นมาบนขอนไม้
ไหนอะคุณฟิวอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะ
ไหนอะ
ไหนอะ
นี่ไง
ไหนอะ
นี่ไงเห็นอัดน้ำแข็งไหม
เห็นน้ำแข็งเหมือนกันเห็น
ป่าน้ำแข็งเนี่ย
อีเอลซ่า นี่ไงอู้ได้ยินเสียงระเบิดปะ
ไม่
อ้าวไม่ได้ยินไม่ได้อยู่ใกล้กันนี่วะ ฟิวอยู่ไหนวะ
ที่ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
ลองกระโดดบินขึ้นไป
นี่บินโคตรสูงแล้วเนี่ย
สูงๆแล้วเห็นป่าเป็นน้ำแข็ง
นี่ไงก็ป่านี่ไงโดนท่าไอเอ็ดอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อยนู่น <laughs> โอ้
โอ้โหไปไหนอะ
ใช่ป่ะให้คุณฟิวว่าโอ้
ใช่ใช่
<laughs> มันเละไปแล้วอย่างนี้ โอ้ยพวกทำลายป่าไม้นี่ไงเดี๋ยวต้องเจอยาแดงขอยาแดงหน่อยจ้า
ไฟไหมป่า
ไฟใหญ่ในฮอลตุ้มอ้าวไม่เป็นไรด้วยเดี๋ยว
นี่ไก่
ฮัลโหล
มันเป็นเฉพาะม็อบ
น้องไก่กุ๊กกุ๊กอยากไปอยู่กับพี่ไหม โธ่
ไม่
เอามันไปทำอะไรดี มันบอกว่าน้องไก่เนี่ยเราชอบล่อลวงไปเว้ยเอาไปทำอาหารเท่านั้นแหละโธ่ใครจะล่อลวงไปเลี้ยงใช่ไหม เนี่ยโอ้โหแม่ง <laughs> พอพูดความจริงไปแม่งหนีหมดเลยหรือว่าใครฆ่าวะโอ้ อะไรเนี่ยชอบกินน้ำแข็งใสจริงๆนะเราเนี่ย
ทำทางทำทาง
ทำทางเฮ้ยระวังสองตัวนะสองตัวข้างๆอ่ะฟิล
เคยเจอเขตหิมะไหม
ไม่นะไม่รู้เหมือนกันลืมไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ลืมไปแล้วของจริง
จะทำน้ำแข็งใสให้กินไง
โอ้โอ้ โอ้โหเดี๋ยวสินายเอ๋ย
อ่า
ไซคลอปนะฮะถึงเราจะฮิวได้แต่ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
แว่น
เดี๋ยวผมลองแช่
เอ๊ะ เม็ดอะไร
อู้ ไหนอะ
เม็ดโตมาโต้
tomato นะโอ้ยดีเลยเดี๋ยวกลับไปบ้านไปปลูก แบบที่เราเล่น The Pirate Age นะครับอุ้ยเดี๋ยวตกใจ ที่เราเล่น The Pirate Age ไปนี่เว้ย
โอ้ตกละโอ้ตก
โอ้ชิบหายนะครับใครยังไม่เคยดูไปดูได้นะครับก็คือสิ่งที่เรากินอยู่ประจำก็คือไอ้นั่นแหละโอ้ย คือไอ้พวกสตรอเบอรี่กับ tomato นะครับสองอย่างเอ้ย
ใช่ปลูกมาเต็มบ้านเลย
โอ้ยต้นไม้ต้นนี้จะแมวจริงเลยต้นบิ๊กบึ้มเลยเป็นต้นมะพร้าว ไหนไหนไหนต้องรีบหาไม้แล้ว
เออ
จะสร้างเรือติดปืนด้วยได้ไหมคุณฟิลเหมือน
ติดปืนด้วยล่ะ
คุณเคยลองทำไหมเหรอวะ
เละ
<laughs> บอกเลยว่าเละใช่ไหมคราวนั้นอะ ยิงอะไรก็
แต่ยิงได้นะยิงได้
โอ้ยมันจะเละบ้านมากกว่าไปจอดเทียบท่าบ้านเนี่ยเบิ้ลบึ้มเลย
เลสโตนมันจะหายอะ
เออนั่นดิ เอ้ยเผื่อเรารวยไงเราเจอดาวที่มี redstone เยอะแยะเลย เอ้ย
เฮ้ยดาวนรกว่ะ
ไหนไหนวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
มดวัดอยู่ไหนวะเดี๋ยว
นี่อยู่ตรงนี้
ผมหาคุณฟิลไม่เจอเลยอะ
ล้างล้างล้าง
อ๋ออยู่นู่นโถ่เอ้ย ไหนไหนอู้อย่าสิ ชอบเป็น
นู่นนู่นนู่น
นกแอร์ไงเนี่ย ไหนไหนไหนเดี๋ยวผมขอไปจัดการเพราะว่าผมบินได้นะครับโอ้โหดาวนรก
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เฮ้ยมันแจ่มมันแจ่มมันแจ่มเสียจริงเลย ดูสิบุกหรือยังวะยังไม่บุกด้วยแจ่ม ไปแล้วไปแล้วอู้อู้ ไปคุณฟิล โอ้ย teleport มาเลย
อ่าตัวเบี้ยว
ตัวเอ้า <laughs> เป็นไรเนี่ย หัวเบี้ยว เดี๋ยว
จะขุดอันนี้ออกเหรอะ
ใช่
ลาพีแรกได้ลาพีแรกได้
โอเคนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเฮ้ยอย่าไปขุดลงข้างล่างอย่างนั้นนะมัน bug เลยนะเว้ยผมเคยลองแล้วแหละ ถ้าเคยดูนะฮะ
โอ้บล็อกเหล็ก
เดี๋ยวขุดจิ๊บโอ้ยแจมเดี๋ยวไปแลกของเราเจอ
เพชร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 
ดาวเพชรใช่ไหม ใช่ปะ
มีเพชรมีเพชร
แจมเลยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ระวังนะระวังหัวร่วง เฮ้ยแล้วคุณฟิวคุณจะไปยังไงอะ
<laughs>
<laughs> ไปยังไง คุณจะไปยังไง
ไม่รู้มี emerald ด้วย
คุณต้องรอ teleport อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมลงไปเนาะ โอเคโอ้ยนี่ไงติดชิบหายคุณฟิวเอาคุณออกไปเลยคุณฟิวแช่แช่แช่แข็งแช่ดิเออดี
ได้ น่า เสียดายมาก
โอ้ แม่งเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยชิบหายโอ้ย
ยืนผิดด้าน
อะไรวะ what the fuck โอ้โคตรเสียดายเลย โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย คุณอย่าบอกคุณไอเอ็ดเลยอะ เกี้ยงทั้งดาวเลย
ไปเอ็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อชีวิตนะฮะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอาการอะไรครับเมื่อกี้มันเป็นแบบโคตรบั๊กอะ
ไปอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
ไม่อยู่ข้างๆเลย โอ้ยเราทำพลาดอะเราไปอยู่ข้างๆมันเลยนะครับก็คือทีหลังจะได้รู้ไว้ว่าขุดแค่ข้างบนพอ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า <laughs> diamond ไปเกลี้ยงเลยใช่ไหม ชิบหายละ
ขุดมาแล้วขุดแล้ว
คนแล้วโอเคแจมครับเดี๋ยวเรางัดแงะเอาอะไรไป lapis แลกได้ด้วย เออทำไมผมเก็บของไม่ได้วะอ๋อของเต็มนี่หว่า
ของเต็ม
นี่ไง ถ่านไม่เอาใช่ไหมน่าจะหมดแล้วเนาะใช่ป่าวะ
อ่า
ไป
เลดโตน
คุณรอข้างล่างเลย เดี๋ยวโหย ดาวแม่งชอบบั๊กไงเป็นดาวน้ำแข็งใสไปซะไอ้น้อง โอ้ยดู เกือบลั่นเกือบลั่น
เป็นเป็นไรอะ
เกือบลั่นเกือบล่วงเอาชิบหายแล้วมันกลับทางไหนอ๋อทางนี้เจอแล้ว <laughs> เรามาถึงแล้วฮะ ฟิลคุณอยาก
ถึงแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ลอง teleport ดิ <laughs> teleport อะ
แน่ใจ
<laughs> จริง โถหน้าอย่างผมเนี่ยคนโกหกอะ เว
โกห้ก
ยโกหกบ้าอะไรเนี่ยได้ยินเสียงปะเนี่ยทุบไม้อยู่เนี่ยนี่ไงติ้ง
ใช่เหรอ
ใช่ทุบไม้อยู่ โถเชื่อใจกันหน่อย เดี๋ยวไปไหน
ไปแล้วมีแกะด้วย
อะไรเนี่ยคุณไปเวอร์ไหนแล้วฮะคุณฟิวขี้โกงมาแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ย teleport นะไม่โกงไม่โกง
อ่า
เอ้ย teleport มา teleport มา
แน่ใจตัดไม้อยู่
เนี่ยได้ยินเสียงป่ะตัดไม้ติ้งแล้วสองครั้งเนี่ยติ้งแล้วเนี่ย
ไม่ได้ยิน
up level แล้วเนี่ย โอ้โหไม่ได้ยินเสียงเนี่ยซวยอีกแล้วซวยอีกแล้ว
ใช่เหรอ
<laughs> เออ อี
อ๋อ
แล้วไม่ใช่คนขี้โกหกนะ
<laughs>
เฮ้ยไม้พอยังเนี่ยผมว่าพอนะ
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวดูในคลิปนะฮะเดี๋ยว โถเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมเป็นคนชอบแกล้งคนอื่นโอ้โถผมเปลี่ยนนิสัยแล้ว โถไว้คราวหน้ากันเจอแน่ <laughs> เดี๋ยวเจอคราวหน้า
เอา
ต้องรีบยิกยิกนะฮะเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่ม เริ่มเย็น
มืดแล้ว
เย็นแล้วก็มืด ไหนคุณฟิลปักเทียนระวังไม่ดากนะจ๊ะ <laughs> ไม่ตูดไหมแล้ว โอ้ย
เออ
ฮะมันไหม้ปะวะ
เลือด
อุ้ยเลือดไหลเลยเหรอ
เลือดใคร
เลือดผมเนี่ยเลือดใครล่ะ เลือด
<laughs>
ดูนี่นะครับคือไฟแม่งปักไว้เว้ยแต่มันไม่ไหม้อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแบบชาไปแล้วชา โอ้ชาชิบหายเลย โอ้ยเดี๋ยว
นั่น
เกือบมาตกแล้ว เฮ้ยไม้พอยังพอเนาะ
ดูกันดูกัน
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยได้โอเค
ได้กี่อันแล้วอะ
ได้ประมาณ กองกว่าแล้วฮะ กองกับ
พอแล้วพอแล้ว
สี่แท่งพอเหรอจริงเนี่ย
พอแล้วเยอะแล้ว
ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าโอ้โหอีก300กว่าเมตรตามผมมาเลยคุณฟิลโอ้
โอ้โห
fuck แล้วโอ้โหพี่ถูเจออะไรเนี่ย
ให้มันตีกันเอง
ให้มันตีกันเองเหรออย่าทำร้ายกันไอ้น้องเอ๋ย นี่ไง นี่ไงเราตามมาตามมาเฮ้ยคุณฟิลน่าตามทางได้อยู่เนาะ
โลติดสโลติดสโล
จุดเดี๋ยวผมปักทอสให้แล้วกันจะได้แบบมองเห็น จึ๊บ โอ้โห
มีอาหารไหม
เกี้ยงว่ะเฮ้ยมีนี่อยู่มีนี่อยู่
อ่ะ
ไอแอปเปิลแอปเปิล ฟิลคุณอยู่ไหนแล้วอะ
โอเคเฮ้ย ตัวเขียวเขียว
ฮะ
ตัวเขียวเขียว
<laughs> พี่บี้เหรอ หรือว่า creeper ซ่าเอาเดี๋ยวเสียงตัว เฮ้ยเฮ้ยนุ่นเรือป่ะอุ้ยเจอเรือแล้วเจอเรือแล้วคุณฟิวข้างหลังระวังตูดโอ้ติดชิบหาย
เรือเรือ <laughs> บินไปติดต้นไม้เหรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว เอาไปอาหาร
อ้าว
อาหารไปจ้า
มาแล้วไม่ต้องมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ข้างหลังข้างหลังโอ้
มีแล้ว
อีบี้
อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยมีแล้ว
ฮะผมเลือดเต็มเลย
มีแล้วอาหารอาหาร
เฮ้ยคุณฟิลผมเอายาฮิวให้ไหมยาฮิวยาฮิวเอาวะอู้อู้ อู้อุ้ยแรงจริงแรงจริงแรงจังนี่ไง
เลือดเต็ม
ไฟไหม้ไหมล่ะก๊อบบิน โอ้ยบ้านเราอีก300กว่าเมตรนะฮะไหน เอาไปเอาไปปักตามมาเลยน้องเอ๋ยเดี๋ยว
ไม่มี
นี่ไง เดี๋ยวผมจะล่วงหน้าไปก่อนนะฮะคุณฟิลมีคาถาเคลื่อนย้ายอยู่อุ้ยคุณฟิลนี่ไง เจอแล้วนี่ไงบ้าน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 ที่มีอาหารอยู่อะตามมานี่ดิ โหเหมือน
ไหนไหนไหน
มีคนบอกครับว่าข้างในมีอาหารอยู่ใช่ใช่บ้านขนมนี่ไง
บ้านขนมเหรอ อ๋อ
แจมเมล
ขุดเลยขุดเลย
วู้ วู้
เนี่ยช็อกโกแลตนะเนี่ย
เฮ้ยมันกินได้หมดเลยใช่ไหม ดูซิโอ้โหข้างในโอ้
ได้มาเลย กอง
เช็ดคิว
ของเต็ม
เออว่าชิบหายเดี๋ยวผมน่าจะเอากลับได้เอาอะไรอันนี้ทิ้งทิ้งทิ้งอันไหนดี <laughs> ทิ้งไว้ก่อนทิ้งก่อน นี่อันไหนดีทิ้งก่อนอาหารทั้งนั้นเลยฮะเราจะเอาสิ่งที่จำเป็นไปนะฮะ
แตงโม
เดี๋ยวอาหารอาหารมาเป็นของเราซะเถิด เอาปืนไปซะ มีอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
อะไรเขียวๆอ่ะมันคืออย่าง
อันไหนอ่ะ
ทิ้งอะไรดีวะมันเหมือนเป็นซุปเขียวๆเว้ยอู้เจ็บ
ไหนอันไหน
เดี๋ยวเนี่ยคืออย่างอ่ะ คืออะไรวะ
อ๋อซุปสาหร่าย
โอ้ วกวกวก
เก็บเลยเก็บเลย
ซุปสาหร่ายซุปสาหร่ายโอ้โห
ของเต็ม
เอากลับไปปลูกบ้านดิเฮ้ย <laughs> ปลูกบ้านสิ
นะ เนี่ยช็อกโกแลตอะเอาไปคราฟได้
ครับได้อะครับเป็นอย่าง
ไอ้ขาวๆนี่น้ำตาลนะ
โอ้ยน้ำตาล แจ่มเลยอย่างเงี้ยเฮ้ย
เบาหวานขึ้น
ดูในเตาสิ นี่มันเป็นบ้านของบิ๊กมัมใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
ตูว่าแล้ว ลืมไปว่าของเต็มเอาอะไรทิ้งดีจ้ะเอาไม้ทิ้งไปดีกว่าเรายอมเอ้ย
เออ
รู้แล้วเอาอะไรทิ้งนี่ไง
แม่มดมา <laughs> แม่มดมาเจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้าน
ไหนวะ โอ้ยชิบหายละโอ้ยอีแม่มด เอาละนี่ไงทีเดียว โถ่ย เมื่อกี้มันชอบย่องเบาเข้าบ้าน
นี่ช็อกโกแลตใช้มือขุดน่าจะดีกว่า
<laughs> ฮะจริงเหรอ
เอ๊ะเหยียบคาราเมลแล้วเหนียว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เหนียวจริงเอาไม่ใช่ <laughs> ผมไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ย คือน่าจะเป็นโซออน
ติดสโลติดสโลจากอะไรเนี่ย
ฮะอ๋อแม่มดปลายาหรือเปล่า ใช่ปะ
มั้ง
ว่ะมือขุดได้ดีกว่านะฮะตอนนี้เดี๋ยวทิ้งอะไรไปดีทิ้งอะไรดีทิ้งอะไรดีเหรียญไม่อยากทิ้งเนี่ย ทิ้งนี่แล้วกันไม่รู้ใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ อุ๊ยมันเด้งเข้าตัว <laughs> อุตส่าห์ทิ้งยังเด้งเข้าตัวอีก โห part นี้เราก็น่าจะไม่ได้สร้าง
เฮ้ย เรือขนม
เรือขนมเหรอเอ้ยแจ่มจริงโอ้ยเรือขนมหวานไงของบิ๊กมัมโอ้ตัวอะไรยิง
<laughs> อ๋ออ๋อ
อุ้ยเดี๋ยวน่าจะ part หน้านะครับในการสร้างเดี๋ยว part นี้เราเจอของสิ่งที่ดีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปทำอุ้ยมันจะบ้ายิงอะไรตั้งหนาเนี่ย นี่ไงเรา
โจรสลัดเรือทหารเรือ
หมึงทหารเรือโธ่เอ้ยเอาหลังคาไปไหมเอาปะ โอ้
เสียเวลาไหม
อุ้ยไม่ เดี๋ยวเราจะขุดให้เสร็จเลยครับเดี๋ยว part นี้เนาะเดี๋ยว part หน้าไปสร้างเรือกันต่อเนาะ เข้าใจ นี่ไงเฮ้ยมันขุดง่ายมากเลยนะเป็นน้ำตาลโหแจ่มเดี๋ยวทำเป็นเรือขนมหวานเลยฮะเราจะก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กบิ๊กบิ๊กไม่เอาบิ๊กดีกว่าเดี๋ยวเหมือนชื่อว่าอะไรดีวะ คิดชื่อก่อน
อ่า
ให้น้องๆคอมเมนต์มาดีกว่า รู้แล้ว ให้น้องๆที่ดูคลิปนี้นะคอมเมนต์มาว่าจะ
มันมีแววจะออกเป็นชื่อกลุ่มนั้น
ก่อตั้ง ใช่ <laughs> คอมเมนต์มานะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาไปรวมๆกันว่าชื่ออะไรดี เดี๋ยวเราค่อยคิดชื่อเนาะเดี๋ยว part หน้าสร้างเรือนะครับแล้วก็ ลงคลิปเสร็จ <laughs> ก็ค่อยดูว่าจะชื่อกลุ่มโจรสลัดอะไรดีเนาะโอเค จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยนะฮะตรงนี้ โอ้เดี๋ยวเอาให้หมดเอาให้หมด
ให้อะไรขุดอ่ะทำไมเร็วอะ
มือธรรมดาเลยเนี่ย
อ๋อเอาน้ำตาลขุดเร็วกว่า
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอผมใช้เอาน้ำตาลนี่แหละ ว่ะเฮ้ย
เนี่ยน้ำตาลขุดเร็ว
ถ้าเราลองใช้ไอเนี่ยอะไรวะไอ้แดงๆเนี่ยขุดโอ้โห <laughs> ของ
ไม่ใช่หมายถึงบล็อกน้ำตาลจะขุดเร็ว
ใช่ ถ้าเอาไอ้แดงๆขุดไอ้แดงๆนี่ก็คือไวกว่าเหมือนกันใช่ไหม โอ
ไม่ <laughs> เหมือนเดิม
้ ย อ้าวชิบหาย <laughs> โอ้โหซอมบี้หลบไปซะโอ้ยยังขวางหน้าเราสิ ไหนดูดิลองก่อน ว่ะ ขุดไวจริง
มาแอบกินขนมเค้กอ่ะ
ๆฮะ เฮ้ยเราเป็นเขาจะหาว่าเราเป็นพวกชั่วปะเนี่ยอยู่บ้านมากินขนมเขายังไม่พอขุดบ้านเขาไปทำเรืออีก <laughs> เดี๋ยว โคตรเลวเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอยืมหน่อยนะจ๊ะโหเราทำเป็นเรือยอชต์เนาะ
ยืมแล้วยืมเลย
<laughs> ยืมแล้วเดี๋ยวเอามาคืนไงสัก10 part 20 part อะรอจบก่อน <laughs> รอจบก่อนเดี๋ยวเอามาคืนนะจ๊ะขอบคุณเจ้าของบ้านนี้ด้วยนะครับสำหรับบ้านอันล้ำค่านี้นะฮะ
เออ
โหเป็นบ้านที่แจ่ม
พอยังอะพอยัง
ยังไม่พอเว้ยเอาแดงๆไปด้วยไหมหรือว่าแค่นี้พอ
นี่คาราเมลแดง
ฮะเอาปะคาราเมล จึ๊บ
ๆมีไหมอะเอาไปสักหน่อยก็ได้
ไม่มีเนี่ยผมว่าอันนี้ก็น่าจะพอนะ พอ โอเคเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านเลยดีกว่าเนาะคุณฟิลรออยู่นี่แหละโอ้ อะไรเนี่ย <laughs> คุณฟิลกบเกลื่อนนะ กบเกลื่อนความชั่วว่าเคยทำอะไรไว้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
โคตรเร็วเลย
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหรอย่างไรยังไง
ว่าใครทำอะไรเนาะใช่ไหมมันเคยมีบ้านตรงนี้ที่ไหนมันมีแต่แค่น้ำแข็งปะล่ะใช่ปะล่ะ โถ
ต้นไม้
มีแค่ต้นไม้น้ำแข็งโอ้โหคุณฟิล teleport มาเลยถึงบ้านแล้ว
เอ้า
<laughs> พูดเล่นโอ้โหตัวอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ถึงเขาหลังบ้านแล้วฮะตอนนี้โอเคถึงบ้านแล้ว จงมาซะเจ้าจงมา โอ้ถึงบ้านแล้วฮะ
โหหิว
<laughs> มายังเนี่ยคุณฟิลเดินมาก็ได้
อยู่หลังนี่
ไหนวะอ๋อนู่นไงโอ้โคตรไวบอกเลย หรือว่าชิท่าโซมาปะวะเดี๋ยวโอ้ย
ไม่วิ่งมา
ซุปสาหร่ายมันช่างอร่อยซะจริงเลย เร็ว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  โดนจั่วหน้าซะไอ้น้องนี่ไง
หมดแล้ว
ระวังตาย โอเคครับเดี๋ยว <laughs> วันนี้นะครับต้องจากลาเพียงเท่านี้ก่อน ก็ part นี้ก็หาของนะครับกับการโดของเจ้าบ้านกูใครขังกูโอ้เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเรือมาได้นะจ๊ะว่าจะชื่อเรืออะไรดีนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมแล้วตั้งชื่อเรือที่ดีที่สุดนะฮะ เอ้ยเป็นชื่อเรือชื่อโจรสลัดด้วยดีกว่าสองอย่างเลยชื่อกลุ่มโจรสลัดนะครับแล้วก็ชื่อเรือนะฮะเข้าใจไหมคุณฟิล
ไม่
กินก่อนเอาสาหร่ายไปกินซุปสาหร่ายไปกินก่อน ก่อนจากไปผมขอกินคาราเมลโชว์หน่อยน่าจะอร่อยดีเหมือนกัน โอ้โหมันเต็มจริงๆเลย โอเคครับวันนี้ต้องจากลาเพียงนี้ก่อนฮะคุณฟิลบ๊ายบายหน่อย
ปลูก ไปไว้ที่ไหน
ฮัลโหล
บ๊ายบาย
โอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ